คุณกายครับพี่อ่ำกินขนมครกไหม
กูไม่แดกเลยไอ้เหี้ย กูแพ้กะทิส้นตีนโทษครับ จริงๆชอบกินขนมครกมากนะกินแต่มันในเรื่องก็คือ
อ๋อ ในเรื่องเขาต้องทำอย่างนั้นโอเคโอเค
ใช่ให้มันเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เนี่ยแหละเรื่องนี้แหละก็คือเรื่องที่จะอัปเดตเรื่องแรกเพราะมันเป็นกระแสที่พีคของพี่
ใช่
โอ้โหแม่ง
อ่ำมาก
ใช่
สุดเลยชีวิตเปลี่ยนเลยครับสายรักสายเลือดพูดอะไรของมึงไอ้พาฮะ ปากมึงว่างมึงก็แดกขนมครกเข้าไปดิ
ไม่แดกเองล่ะคะ
กูไม่แดกขนมครกมึงไม่รู้ไงเล่นเป็นคุณปรเมศ
เนาะ ผมอยากรู้ที่มาที่ไปของการไปรับบทเนี้ย
อืม
ก็จะมีโอกาสได้กลับมาเล่นละครก็จะมีตัวร้ายๆเป็นตัวร้ายหมดเลยคือมันก็เล่นมามันก็เล่นเป็นประกอบอะเป็นนักแสดงสมทบแล้วพอหน้างานเนี่ยหน้างานพอมันอยู่ในเซตเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบนักแสดงมีภาพมีมุมกล้องมีไฟมีแสงมีฉากอะไรเงี้ย
อ่า
prop ต่างๆที่แม่งมาอยู่ในฉากนั้นน่ะมันเรามันไวอยู่แล้วเรื่องที่จะเอาเฉพาะหน้าอะไรเงี้ยครับ
อืม
เสร็จแล้วพอเล่นคือเล่นในแต่ละฉากที่ออกมาเป็นคือเราซ้อมมันก่อนนะครับคือเราเล่นซ้อมเนี่ยแล้วเราจะพูดแบบนี้ผู้กำกับเอาไหมครับนักแสดงโอเคไหมครับตอนที่ซ้อมอยู่ก็ขำกันเองอยู่อะไรเงี้ยแต่พอรู้ว่าเราจะเล่นแบบนี้เขาก็เลยอึ๊บอะไรไว้ได้อะไรเงี้ยครับไม่งั้นก็มีหลุดขำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นการทำงานที่ทำงานเป็นทีมจริงๆอะไรเงี้ยครับผู้กำกับว่าให้เราได้ใส่อะไรไอ้แบบนี้เข้าไปให้มันเป็นสีสันอะไรเงี้ยครับ